สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับ เอาครับ ห่างหายไปดนนะครับ FC ก็ถามหาเนาะ คือบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้งานก็หลายครับ ก็ช่วงนี้กำลังมีโอกาสนะครับ ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เริ่มซ่อมบำรุงรักษารถแล้วนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับ ก็สิมาเว้าถึงนะครับ ระหว่างรถใหญ่เนาะ รถเกี่ยวใหญ่กับรถน้อยนะครับ ตัวใดน่าเล่นกว่ากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้ามันสิแยกออกเป็นนะครับ หลายประเภทเลยนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ ยอดไร่นะครับ ถ้าสิเอายอดไร่เนาะ บอกง่ายๆ ถ้าสิเอายอดไร่ต่อปีต่อปีไว้คุยจั่งซี้นะครับ แนะนำนะครับ เอารถใหญ่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าสิเอายอดไร่นะครับ ปีต่อปีไว้ถ้าคุยเนาะ โอ้ เกี่ยวได้ 800 900 เกี่ยวได้ 1,000 ไร่นะครับ เอารถใหญ่เลยครับ ได้แน่นอนครับ นี่ครับ ถ้าอยากได้นะครับ ยอดไร่เอารถใหญ่นะครับ ถ้านะครับ ถ้าอยากไปเรื่อยๆนะครับ อยากไปเรื่อยๆ ด้นๆนะครับ ก็รถน้อยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบนะครับ ก็มาฟังนะครับ ลึกๆของมันนะครับ หนึ่งนะครับ เว้าถึงรถใหญ่ก่อนเนาะ รถใหญ่ ช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเป็นตีนตะขาบ แท็กเหล็ก ใบแท็กนะครับ เป็นแท็กเหล็กเนาะ ตัวปั๊มตัวเดินอิหยังขับเคลื่อนด้วยพวกสายพานเนาะครับ สายพานหลายครับ รถใหญ่ครับ สายพานหลาย บัดทีนี้พวกตู้ก็มาเป็นสายพานอีกนะครับ ปากกว้างนะครับ ปากกว้าง บางค่ายก็เฮ็ดมาแคบแล้วนะครับ ปากกว้างหลาย ตู้มันรับหนักโพดนะครับ มันกินสายพานนะครับ บางค่ายก็เฮ็ดออกมาปากกว้างแฮงนะครับ ก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับ ไปเร็วบ่ได้นะครับ ติดคอคือกันครับ คันรถใหญ่นะครับ เว้าถึงรถใหญ่นะครับ ติดคอคือกันนะครับ บ่ขึ้นว่าอยู่กับว่าจั่งใดนะครับ แล้วแต่ค่ายเขาเฮ็ดออกมานะครับ ค่ายแหน่ก็ติดนะครับ ติดคือกันครับ ตอนดันโซ่ในคลิปจั่งซี้ก็ดันเข้าแฮงๆนะครับ มันก็ไปได้นะครับ เข้าแฮงๆห่างๆ มันไปได้ครับ ดันเข้าหนานะครับ เข้าหนา อยากสิดึงคอนโทรลไว้อยู่นะครับ สำหรับรถใหญ่นะครับ รถน้อยนะครับ ถามว่ามันไปได้บ่นะครับ มันก็ไปได้คือกันนะครับ แต่ไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ ไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ มันก็พอไปได้นะครับ เว้าถึงนะครับ ถ้าให้ผมนะครับ มาบอกนะครับ เกี่ยวกับว่าสิเอารถใหญ่หรือสิเอารถน้อยนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งต้องมีทุนนะครับ สองประสบการณ์นะครับ ทุนประสบการณ์นะครับ มีทุนมีประสบการณ์นะครับ สามมีพรรคพวก มีทีมงานนะครับ เอ้า เป็นหยังจั่งต้องว่ามีพรรคพวก มีทีมงานนะครับ หนึ่งก็คือเว้าถึงมีทุนก่อนนะครับ ทุนนะครับ สมมุติเฮามีทุนนะครับ ก้อนหนึ่งนะครับ มีทุนหนึ่งก้อนนะครับ ก้อนหนึ่ง สิเลือกระหว่างรถมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ ระหว่างรถใหญ่หรือรถน้อยนะครับ คันเป็นผมคิดนะครับ ผมคิดนะครับ ถ้าเลือกนะครับ รถใหญ่นะครับ เฮาซื้อมานะครับ สมมุติเฮามีทุนแค่ 600,000 เนาะ 600,000 เฮาซื้อรถมานะครับ เฮาซื้อรถมาจัก 500,000 นะครับ เฮาเหลืออยู่ 100,000 เนาะ 100,000 ปึ๊บ เฮาก็ ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่ 100,000 แล้ว เฮาก็ ตอนนี้เฮายังบ่คิดนะครับ ว่าภายภาคหน้านะครับ รถเฮาสิเป็นจั่งใดนะครับ มันสิแบบว่าเสียค่าหน้างานบ่ จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เสียค่าหน้างานบ่ เงินสำรองอะไหล่มีบ่ สำรองน้ำมันมีบ่นะครับ เฮาต้องคิดแบบนี้นะครับ ถ้ามีเงินก้อนหนึ่ง 600,000 นะครับ สมมุติซื้อรถใหญ่นะครับ ไป 500,000 นะครับ เหลืออยู่ 100,000 เอ้า สิบริหารจั่งใดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเรียบร้อยนะครับ ถ้าเจ้าซื้อรถใหญ่ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ผมกล้าเว้าเลย เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อปีนะครับ ซ่อมบำรุงนะครับ เป็นแสนนะครับ ยิ่งช่วงล่างยิ่งหนักครับ สำหรับรถใหญ่นะครับ มาเว้าถึงเงิน 600,000 นะครับ 600,000 รถน้อยเนาะ 600,000 รถน้อย ให้ผมแนะนำนะครับ แนะนำนะครับ บางคนก็ว่าติดหนี้นะครับ บางคนก็ว่าบ่อยากติดหนี้ บางคนก็ว่าซื้อสดไปเลยนะครับ ตัวนี้เฮาเปรียบเทียบระหว่างเฮามีทุน 600,000 นะครับเนาะ 600,000 นะครับ คันเฮามาซื้อคูโบต้านะครับ DC 70 จั่งซี้นะครับ มือสองเนาะ ตัวนี้มือสอง เว้าถึงมือสองนะครับ มือสองเฮาซื้อนะครับ ประมาณ 400,000 จั่งซี้ 400,000 เฮาเหลือเงินอยู่ 200,000 นะครับ เฮาเหลือเงินอยู่ 200,000 นะครับ มาหมุนน้ำมัน หมุนนั่นหมุนนี่นะครับ อีกอย่างนะครับ ค่าอะไหล่นะครับ ค่าอะไหล่ของคูโบต้ากับรถใหญ่มันก็ต่างกันนะครับ ยามซ่อมบำรุงก็ง่ายกว่ากันนะครับ ดูแลรักษาก็ง่ายกว่านะครับ ถ้าเฮาซื้อมา 400,000 นะครับ 400,000 นะครับ เฮาต้องมาเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ปีแรกนะครับ ปีแรก ถ้ารถซื้อมือสองบิวมานะครับ ปีแรกแล่นจั่งใดนะครับ แล่นจั่งใดนะครับ จั่งสิบ่ขาดทุนนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ เฮาพยายามตรวจเช็คเบิ่งนะครับ ว่าจุดที่เขาบอกว่าเขาเช็คเขาเปลี่ยนมาให้เฮานั่น เขาได้เปลี่ยนอีหลีบ่นะครับ ก็คือให้เฮามีความมั่นใจในรถเฮานะครับ สักประมาณ 80% นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้นะครับว่ารถคันนี้นะครับ มาแต่ทางใด ไผมาแต่ทางใดนะครับ ขายมาแต่ทางใด ประวัติมาจั่งใดนะครับ หม่องใดมันเสียนะครับ นี่ครับ นี่เฮามีเงินสำรองอยู่ 200,000 นะครับ เฮามีเงินสำรอง 200,000 เพื่อสิบำรุงรักษานะครับ รถเกี่ยวนะครับ รถน้อยนี่ ต่อปีนะครับ ซ่อมเบิดนะครับ บ่ถึงนะครับ บ่ถึงแสนนะครับ บ่ถึงแสนนะครับ อีหลีครับ เว้าอีหลีเลยนี่ บ่ถึงแสนนะครับ ช่วงล่างแท็กจั่งซี้มันก็อยู่ ถ้ามันขาดรอเลอจั่งซี้มันก็บ่กี่บาทนะครับ บ่กี่บาทนะครับ มันบ่หนักส่ำรถใหญ่นะครับ เว้าถึงมันบ่หนักส่ำรถใหญ่เลยนะครับ มันซ่อมต่อปีนะครับ บ่ถึงแสนนะครับ บ่ถึงแสน นอกจากเราสิไปแต่งเติมอะไหล่ แต่งนั่นนู่นนี่นะครับ บิวจั่งซั้นจั่งซี้อีกนะครับ ถ้าเราซื้อมาเลยมือสอง สภาพบิวพร้อมใช้นะครับ 400,000 นะครับ 400,000 450,000 500,000 นะครับ ก็พอได้นะครับ พอได้ เพราะว่าเงินน้ำมันเรานี่ ค่ารถเขาเช็คมาแล้ว ผมกล้าเว้าได้เลยนะครับ ปีแรกนะครับ ถ้าอู่ที่มั่นใจอีหลี ปีแรกเขาเช็คมาเรียบร้อยปึ๊บ ปีแรกจั่งใดก็ไปได้นะครับ แต่เราต้องเตรียมใจปีที่สอง ปีที่สามนะครับ นั่นนะครับ อาการของรถคันนั้นมันสิเริ่มออกนะครับ ถ้ารถมือสองเนาะ ถ้านะครับ ในกรณีอีกอย่างหนึ่ง คิดอีกแบบหนึ่งก็คือว่า มีเงินอยู่ 600,000 นะครับ มีเงินอยู่ 600,000 มีเงินอยู่ 600,000 ไปออกรถ ไปดาวน์มา 250,000 จั่งซี้เนาะ ว่า 250,000 ปึ๊บ ตัวนั้นเรามีเงินสำรองครับ มีเงินสำรองไว้นะครับ เฮาก็สิมีเงินสำรองไว้นะครับ มาทีนี้นะครับ เงินทุนนะครับ ที่สำรองไว้มันก็สิมาหมุนน้ำมัน หมุนอะไหล่ หมุนน้ำมัน หมุนอะไหล่ แล้วส่งงวดนะครับ ก็คือบอกง่ายๆ โตของมันสิส่งโตมันเองนะครับ เราก็ยังมีเงินก้อนนั้นไว้อยู่นะครับ แต่เราสิมีหนี้นะครับ เราสิมีหนี้ ตัวนี้บ่ได้ซื้อขาดนะครับ แต่เราสิมีหนี้นะครับ มันก็ดีนะครับ รถศูนย์นะครับ ถ้าออกใหม่แกะกล่องเลยนะครับ แกะกล่องเลย ตัวนี้ใหม่แกะกล่อง เอาออกมาเปลี่ยนเกลียวดันลูกเดียว เกลียวดันลูกเดียว ทดสเตอร์ ทดนั่นทดนี่ ยกฝาตรงฝาตู้นะครับ มันได้นะครับ ได้อยู่นะครับ ได้เลยแหละ 700 800 ไร่ต่อปี ถ้าเกี่ยวเก่งๆ จักหน่อยนะครับ ของผมได้นะครับ ตัวนี้ผมบ่ได้คุยนะครับ อีหลีเลยครับ ผมได้นะครับ แต่ละปีนี่บ่ได้จกเงินตืมนะครับ เอาโตมันส่งมันเองนะครับ ค่าลูกน้อง ค่าน้ำมันนะครับ มันก็พอยังมีเหลือ แต่ว่าเหลือบ่หลายนะครับ บัดทีนี้ถ้าเราออกมือหนึ่งมา เรารู้จุดมันเสียนะครับ เราซ่อมแต่งแต่งแต่งไปเรื่อยๆ ปึ๊บ รถเราเบิดงวดปั๊บ ก็คือเราบำรุงไปเรื่อยๆ รถเราเบิดงวดปึ๊บ บัดทีนี้เราสิได้รถดีคันหนึ่งนะครับ ซึ่งคันนั้นน่ะบ่เคยผ่านมือไผมานะครับ ก็คือมีแค่เราขับนะครับ แล้วก็เราซ่อมนะครับ ในจุดนี้เราก็สิฮู้นะครับ ฮู้ว่าคันนี้ เราฮู้ใจมันแล้วนะครับ เราฮู้ใจมันแล้ว บัดทีนี้เราก็ทำเงินอย่างเดียวนะครับ สำหรับมือสองนะครับ เราบ่ทันฮู้ใจนะครับ ว่าเขาเฮ็ดหยังมานะครับ ยิ่งถ้าเฮ็ดเกี่ยวกับปั๊มนะครับ กับปั๊ม กับตู้ ลูกปืนตู้ กับเครื่องจั่งซี้นะครับ เรายิ่งบ่มั่นใจนะครับ เพราะว่ามันไปแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ สำหรับที่คิดว่าสิเอารถใหญ่หรือรถน้อยนะครับ รถใหญ่นะครับ ไว้ถ้าคุยยอดไร่ครับ หักบวกลบนะครับ ต่อปีนะครับ เกินรถน้อยนะครับ บ่ถึง มันบ่มีไผเกินถึง 200,000 หรอกครับ ต่อปีนะครับ มาหักค่าไร่ค่าลูกน้องแล้วนะครับ มันก็เหลือสูสีกันนะครับ เกินกันบ่หลายครับ เว้าง่ายๆ เกินกันบ่หลายนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกินกันบ่หลาย ก็ฝากไว้ให้คิดนำนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังสิคิดว่าสิออกรถใหญ่หรือรถน้อยนะครับ ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม YouTube นะครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ